สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวข้อดีหลังจากที่พีใช้งานเจ้าตัว POCO C65 มือถืองบที่พีซื้อมา 2,600 บาท พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ และโปรโมชั่นล่าสุดของทาง Xiaomi นะผม พี่ซื้อเองรีวิวเองผมตัวนี้ พี่ก็กดซื้อมาจากลิงก์ด้านล่างที่พีแนบให้แถบบางคนค้นหาเองอาจเจอของปลอมผมแนะนำว่าให้กดซื้อผ่านลิงก์ที่พีแนบให้จะเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ผมปลอดภัยในการสั่งซื้อครับ บอกเลยว่าพีซื้อมาใช้งานตัวนี้เป็นข้อดีที่พีอยากแนะนำเลยว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ กับสเปคที่ให้เรามา คือตั้งแต่พีแกะกล่องมาแล้วพีใช้งานมา เป็นมือถือที่พีจับแล้วรู้สึกว่าแฮปปี้มากกับงบ 2,600 บาทครับสำหรับผมสเปคพีจะขอเกริ่นก่อนว่าทำไมจึงเป็นเหตุผลข้อดีที่มันคุ้มแล้วก็กับสเปคถึงมันจัดเต็มครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตัว CPU MediaTek Helio G85 ครับ กล้องหลังมีตัว AI ผมคาเมล่าเลนส์หลักอยู่ที่ 50 ล้าน มีกล้องถึง 3 ตัวในการทำ AI ในการทำหน้าชัดหลังเบลอครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้สเปคคือจัดเต็มมากในการใช้งานครับ แบตให้มา 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับตัว Fast Charge 18 วัตต์ บอกเลยว่าสุดจริงกับมือถือ 2,000 นะผมตัวนี้ 600 บาท หน้าจอพร้อมกับ 6.74 นิ้ว HD Plus Refresh ในการทัชคือ 90 Hz บอกเลยว่าลื่นไหล ตัวนี้เป็น Android 14 เป็นตัว OS ที่พี่รู้สึกว่าเป็น Hyper OS ที่ครอบทับของตัว Xiaomi ที่ใช้งานบอกเลยว่ามีความลื่นไหลครับผมตัวนี้เล่นเกมก็ถือว่าสบายหายห่วงในการใช้งานครับ ซึ่งเป็นมือถือที่พี่รู้สึกว่าแฮปปี้นะในการใช้งานมาครับแต่ผมตัวเครื่องก็มีความสวยงามครับ ดูครับว่าตัวเครื่องในการดีไซน์และการออกแบบมันสวยจริงครับตัวนี้ อันนี้คือรุ่น base model ผมแรม6จิกบวกเพิ่มนะครับผมอีก6จิกกับรอม 128 นะสำหรับพีนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ พี่รู้สึกว่าแฮปปี้กับดีไซน์มาก ดีไซน์เป็นข้อดีที่พี่ชอบมาก ก็คือดีไซน์มีความสวยงามครับ ดีไซน์คือสวยจริงนะตัวนี้เป็นการเก็บ detail ของตัวเครื่องในการดีไซน์ที่ลงตัวมากครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าดีไซน์อย่างสวยครับ นี่ดีไซน์สวยงามมากบอกเลย ซึ่งเป็นดีไซน์ที่พี่รู้สึกว่าแฮปปี้มาก มันสวยจริงนี่ครับ ปุ่มด้านข้างก็จะเป็นปุ่ม power สามารถสแกนลายนิ้วมือตรงนี้ให้ผมได้เลย แล้วก็ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงครับ ซึ่งดีไซน์เป็นดีไซน์ที่มินิมอล แล้วก็เวลาจับมันใช้งานได้ง่ายครับ พอร์ต Type C ลำโพง 1 ตัวผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ พี่ผมจะให้ดูว่าเฮ้ยเรื่องกล้องมันเป็นไงบ้างที่เป็นข้อดีที่พี่ชอบอีกคือเรื่องกล้องครับ ในการเข้าแอปต่างๆ รู้สึกว่ามีความรวดเร็วของการเข้าเมนูครับ เป็นเมนูที่ใช้งานได้ง่ายครับ แล้วก็วิดีโอผมตัวนี้บันทึกได้ 1080p 30 เฟรม ถือว่างานคุณภาพสับพีอ่ะ ตัว POCO ทำงานมาได้อย่างดีมากสำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับผมตัวนี้นะ ก็ถือว่าคุณภาพดีพอสมควรนะผมตัวนี้ในการถ่าย วิดีโอนะครับนี่ครับให้ดูเลยนี่ครับ ครับก็ถือว่าสีสันของรูปภาพก็ถือว่าโอเคมากในการใช้งานครับผมสำหรับการใช้งานตัวกล้องนะนี่ครับกล้องสับโฟกัสต่างๆสับพีรู้สึกว่าในการจับโฟกัสถือว่าดีพอสมควรครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็การถ่ายบุคคลครับการทำหน้าชัดหลังเบลอของตัวนี้สับพีรู้สึกว่า happy มากทำ portrait คือดีจริงครับเอาไว้ถ่ายบุคคลแล้วก็ในการซูมครับเห็นไหมว่าภาพมันมีความคมชัดมากครับในการใช้งานครับแล้วก็ครับผมตัวนี้เห็นไหมว่ากล้อง50ล้านปุ๊บนะครับในการประมวลผลของตัวรูปภาพกล้อง50ล้านก็ถือว่าไม่ดีเลยครับถือว่าในการแบบ smooth อะรู้สึกว่าถ่ายแล้วภาพมันเก็บพิกเซลออกมาดูครับว่าสีสันบอกเลยว่า work มากครับผมตัวนี้แล้วหน้าจอผมมี Gorilla Glass เป็นหน้าจอที่มีความแข็งแกร่งของหน้าจอจริงครับผมตัวนี้นะในการใช้งานครับสีสันสพีถือว่าเพียงพอในการใช้งานจริงครับแล้วก็มีการใช้ที่เป็นพีรู้สึกว่าตัว body อ่ะมีความแข็งแรงดีครับผมตัวนี้นะครับรู้สึกว่าเวลาจับอ่ะรู้สึกความแข็งแรงของตัวเครื่องซึ่งเป็นข้อดีที่พีชอบมากแล้วก็พีชอบอีกคือน้ำหนักครับน้ำหนักตัวนี้มันไม่ถึง200กรัมครับน้ำหนักค่อนข้างจะออกไปทางเบาครับซึ่งพีจับแล้วรู้สึกว่ามันโอเคมากในการใช้งานครับผมสำหรับตัวกล้องหน้าเนาะกล้องหน้าให้มา8ล้านสพีรู้สึกว่า skin tone ของตัว Xiaomi อ่ะในตัว POCO น่ะถือว่าดีครับ นี่ครับกล้อง นี่ บอกเลยว่ายังไงพี่ก็เชียร์กล้องหน้าของเจ้าตัวนี้ครับกล้องหน้าคือ skin tone คือดีจริงเอาตรงว่ากล้องหน้าคือดีมากอันนี้ขอชื่นชมเลยว่ากล้องหน้าคือเจ๋งจริงครับเจ้าตัวนี้นะผมกล้องหน้าเจ๋งอ่ะกล้องหน้าโอเคมากเลยอ่ะผมในการใช้งานครับบอกเลยว่ากล้องหน้าคือเจ๋งจริงอันนี้ขอชื่นชมเห็นไหมว่า skin tone ของกล้องหน้าคือมันปรับ AI อ่ะทำงานได้ดีมากครับผมแล้วก็แบตตัวนี้ที่พีชอบอีกก็คือใช้งานมา1วันบอกเลยว่าแบตอะเพียงพอต่อการชาร์จ1วันต่อ1ครั้งแน่นอนครับผมตัวนี้แล้วก็ลำโพงครับลำโพงสับพีถือว่าเสียงดังฟังชัดนะสับพีนะครับผมในการใช้งานลำโพง1ตัวแม้ว่าลำโพงมันอาจจะไม่2ตัวแต่ลำโพง1ตัวกับราคา 2,600 บาทรู้สึกว่าเสียงมันดีอยู่นะผมสับพีนะดูครับดูเสียงครับ
You can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I
ถือว่าสพีถือว่าเสียงดีนะผมตัวนี้เสียงใช้ได้เลยครับผมแล้วก็หน้าจอครับ หน้าจอสามารถรับชมตัว YouTube ได้สูงสุดเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ขอเปิดให้ฟังเลยครับผมนี่ ดูครับว่าสีสันของหน้าจอเพราะว่าพี่ว่าหน้าจอมันสู้แสงนี่ครับผมเปิดได้ 4K 60 เฟรมแต่พอผม YouTube พี่ว่าเหมาะกับมือถือรุ่นนี้ก็คือเปิด 1080p 60 เฟรมก็เพียงพอในการใช้งานครับ ดูครับว่าสีสันของหน้าจอสับพีรู้สึกว่าเพียงพอมากในการใช้งานครับ เอาตรงๆนะ มันเป็นข้อดีของมือถือตัวนี้มากก็คือ พวกกล้องดี แบตดี body สวย แล้วก็หน้าจอในการ touch ในการกด refresh 90 Hz Xiaomi ทำ ROM ให้กับตัว POCO C65 ในปีนี้สับพีบอกเลยว่าราคา 2,600 บาท ถือว่าคุ้มจริงครับ พีผมแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างและโปรโมชั่นล่าสุดของทาง Xiaomi POCO หรือว่าแท็บเล็ตของ Xiaomi แล้วก็มือถือรุ่นต่างๆ ใต้คลิปให้นะครับ บอกเลยว่าเป็นมือถือที่พีใช้งานมามีความ happy มาก เพราะว่าหน้าจอสวยครับ แค่นั้นเลย หน้าจอสวยแล้วก็ touch กด feeling ดีมาก เล่นเกม Helio G85 เนาะ ROV พีปรับ 60 เฟรม แล้วเปิดสูงสุดมันก็เล่นได้อย่างไหลลื่นดีนะผม PUBG ปรับแค่เป็นค่า default ก็เพียงพอในการใช้งานครับ ในส่วนเกม Free Fire พี่ปรับเป็นสูงสุดก็คือเพียงพอครับ Genshin Impact ปรับเป็นค่า default สับพีใช้งานคือดีมากครับ Netflix พี่รู้สึกว่า Netflix ให้มาคือจัดเต็มมากเป็น L1 ด้วยนะผม Netflix เป็น L1 นะ รับชมได้ผมตัวนี้ แล้วก็support กับแอปธนาคารต่างๆ ผมว่าจะเป็นทางรัฐ Next เป๋าตังหรือว่าพวกแอปต่างๆครับ บอกเลยว่ามันหายห่วงแน่นอนในการใช้งานครับ ซึ่งเป็นมือถือที่พีรู้สึกว่าพี happy มากในการใช้งานตัวนี้ผมสวัสดีขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะสวัสดีขอบคุณครับ